สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพาจะไป แต่ก่อนอื่นนะคะบอกเลยว่ายายบ่นนะคะ เราจะไปตามคำเรียกร้องของคุณยายสุดที่รักของเราค่ะ คือนางบ่นอยากกิน แกงหน่อไม้บ่นแล้วบ่นอีกบ่นแล้วบ่นอีก
อยากกินแกงหน่อไม้เย้ อยากกินแกงหน่อไม้เย้
ไม่เป็นไรค่ะ คุณหลานจัดให้ค่ะ วันนี้เราจะไป ขุดหน่อไม้กันแบบสดๆเลยนะคะ แต่ว่าจะเป็นแบบไหนนี่ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเกิดมาก็ไม่เคยขุดเหมือนกันค่ะ ไปดูเลยค่ะว่าพาจะขุดหน่อไม้ได้ไหมนะคะ จะได้แบบของขวัญมาให้คุณยายได้แบบอร่อยอิ่มเอมหรือเปล่าไปดูกันค่ะ โอเคค่ะ เราจะไปด้วยคันนี้นะคะ เดี๋ยวพาขับเองค่ะไป โอเคค่ะ เราก็มาถึงแล้วนะคะสำหรับสวนหน่อไม้ของเรา โอ้โห คือยาวไปถึงโน่นเลยนะคะ แต่ว่าทุกคนจะบอกว่ามันรกนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีใครมาทำอะไรมันเลยนะ ก็คือตรงนี้จะอยู่ที่สวนแล้วแบบว่ายายอยากกินมาไม่ได้ วันนี้เราขวัญลดาจัดให้ค่ะเนี่ยสำหรับหน่อไม้ทุกคนไปดูกันเยอะมาก อันนี้คือหน่อไม้เขาเรียกหน่อไม้อะไรนะ หน่อไม้เลี้ยงน้องเขาเรียกหน่อไม้เลี้ยงน้องค่ะ ทุกคนค่ะ คือแบบเยอะมากเลยค่ะ ไปดูกันได้เลยค่ะ วันนี้ล่ะค่ะ เราจะมาหักให้ดูมาหักหน่อไม้นะคะ วันนี้ไม่ได้ขุดหน่อไม้นะ คือดูแล้วท่าทางจะได้หักหน่อไม้ว่าเราจะได้เยอะมากแค่ไหนไปดูกันค่ะ คำเตือนนะคะทุกคนค่ะเวลามาหาหน่อไม้อย่าหาใส่แว่นดำมาเด็ดขาดนะคะเพราะว่าโลกทั้งใบมืดมนไปหมดเลยค่ะ ทุกคนคือหน่อไม้มันใหญ่มากค่ะดูแบบโอ้โหใหญ่จริงๆนะคือแบบเท่ามือเราเลยคือเราไม่เคยเห็นหน่อไม้ใหญ่ขนาดเนี้ยแต่ว่ามันกินได้ไหมตัวเนี้ยไม่แน่ใจนะ โอ้โหคือแบบเยอะมากค่ะหน่อไม้คือแบบโอ้โหขุดแล้วขุดอีกค่ะคือดูจากสีหน้าท่าทางคือขุดยากมากนะคะขุดยากจริงๆนะเป็นครั้งแรกของนางในชีวิตเลยในการที่มาขุดหน่อไม้ค่ะทุกคนค่ะดูสิหมวกหลุดไปเลยค่ะ ขุดยากมากเลยค่ะทุกคนค่ะในที่สุดเราก็ขุดได้ค่ะทุกคนคือแบบสุดยอดให้กำลังใจตัวเองค่ะทุกคนค่ะ ขุดต่อไม่รอแล้วนะ ทุกคนค่ะเราก็มาเก็บผลงานตัวเองค่ะวันนี้โอ้โหได้หลายหน่อกันเลยทีเดียวนะคะ
ทุกคน ครั้งแรกในชีวิต
ฉัน กับหน่อไม้ทุกคน เพื่อยายโดยเฉพาะ ไม่ไหวค่ะ เหนื่อยขอพักแป๊บ ขอพักแป๊บทุกคน ขอพักแป๊บนะทุกคนเหนื่อย ไม่ไหวฉันเพิ่งรู้แล้วค่ะ ว่า เวลาแม่บ้านเขาไปหาหน่อไม้มาให้ฉันกินน่ะ มันเหนื่อยแค่ไหน ฉันก็กินแต่ในหม้อเวลาที่มัน <laughs> เสร็จอะทุกคน ขอสองซองเลยแล้วกันเหนื่อยมาก ไม่ไหวค่ะ คือว่า เหนื่อยมาก ขอกินวิตามินซีก่อนนะทุกคน ไม่ไหวอะค่ะ วิตามินซี เขาบอกว่า กินวิตามินซีแล้วหายเหนื่อย ดิฉันขอกินก่อนค่ะไม่ไหวไม่ไหวจริงๆ ดูดไม่ทันทุกคน <laughs> ขอยกนะ อร่อยทุกคน สดชื่น เสียงสดชื่น เหนื่อยคือจะบอกว่าทุกคน หน่อไม้อะเหมือนจะหาง่ายนะทุกคนบอกว่าในคลิปอะมันดูเหมือนหาง่ายนะทุกคนจะบอกว่าเหนื่อยมาก ดูจากหน้าตาอีฉันก็ได้ค่ะทุกคน นี่หน่อไม้อะมันไม่ได้แก่นะทุกคนมันกินได้เนี่ยแต่เขาบอกว่าหน่อไม้เลี้ยงน้องมันกินได้เลยไหม
กินได้อะไร
เอาหน่อไม้เลี้ยงน้องมันไม่ขมเขาอะ
บอส ว่าไปแล้วบอส ชิมดู
ชิมนะ ใครว่าไม่ขมทุกคน มันคือเลี้ยงน้องจริงหรือเปล่าเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ มันอ่อนนะทุกคนมันอ่อนไม่ได้แก่เห็นมันยาวๆอย่างเงี้ยทุกคนเห็นไหมเห็นมันยาวๆอย่างเงี้ยทุกคนมันอ่อนมากเลยนะ ฮะเห็นไหมตรงเนี้ยคือกัดได้เลยอ่ะ
ทุกคนจะบอกว่าหน่อไม้อะทำได้หลายเมนูมากนะคะ ไม่ว่าจะต้มแกงห่อหมกได้หมดเลยนะคะ แกงก็ได้หมกก็ได้ผัดก็ได้ห่อก็ได้นะคะ คือแบบอุ๊ยทำได้หลายเมนูมากเลยค่ะ แต่ที่อีฉันชอบคือ
ทุกคนดู ผลงานหักหน่อไม้เพื่อคุณยายโดยเฉพาะนะคะอันนี้นะ ดู <laughs> สู้ๆเพื่อคุณยายค่ะไป
ต่อไปนะคะทุกคนก่อนกลับนะคะ เราก็แวะมาดูสวนยางสักนิดหน่อยนะคะ คือแบบโอ้โหต้นยางใหญ่มากทุกคนตัวเท่าพาเลย คือแบบว่า อกได้เลยนะคะ คือแบบอุ๊ยใหญ่จริงๆอะค่ะ แล้วแบบสวนคือเราจะมาดูนะคะว่าเขากรีดยางเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วบางที่นะคะยังไม่ได้เปิดหน้ายางเลย วันนี้เรามาเดินดูก่อนค่ะทุกคนว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วก็คือต้นยางเราสวยมากนะคะ จะบอกเลยนะที่มันสวยแบบนี้เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆทุกคนใครที่แบบกำลังมองหาตัวช่วยสวนยางนะจ๊ะเรามีนะคะ คือผลิตภัณฑ์เราเลิศมากนะคะสำหรับสวนยางดูสิมันใหญ่มากอะทุกคนและน้ำยางคือไหลดีมากนะคะ มาค่ะต่อไปเรามาลุยการปลอกหน่อไม้กันเลยค่ะ คือแบบว่าโอ้โหเป็นการมาราธอนมากในการปลอกหน่อไม้ของอีฉันเพราะอีฉันไม่เคยปลอกมาเลยค่ะ ปลอกกับคุณยายค่ะ คนที่อยากกินนั่นแหละค่ะมานั่งปลอกช่วยเลยค่ะ เราต้องลงมือโชว์ฝีมือให้ดูตั้งแต่ขั้นตอนการเก็บนะคะ การหักหน่อไม้มาถึงการปลอกหน่อไม้ค่ะ แล้วก็จะมีการสับหน่อไม้ด้วยนะคะ เราก็จะดูไปนะคะว่าโอ้โหขวัญลดาจะทำได้หรือเปล่า แต่บอกเลยนะคะว่าปอกหน่อไม้ยากมากค่ะ และที่สำคัญ คันมากค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่า เราก็ทำได้เหมือนกันนะคะทุกคนไม่มีอะไรเกินความสามารถของเรานะคะขนาดเราไม่เคยทำเราก็ยังทำได้ค่ะทุกคนค่ะคือแบบโอ้โฮแล้วหน่อไม้สวยมากค่ะนางดีใจสำหรับการที่นางได้ปอกหน่อไม้ได้ครั้งแรกนะคะและที่สำคัญไม่พอค่ะสับด้วยค่ะทุกคนค่ะสับหน่อไม้ไว้แบบโอ้โฮมืออาชีพเลยทีเดียวนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็มาเตรียมวัสดุสำหรับการแกงหน่อไม้นะคะ อันนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะคะ เรามีผู้ช่วยนะคะ แกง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 ไปแล้วใส่น้ำยะนางค่ะทุกคนค่ะแล้วก็คนให้มันเข้ากันค่ะ จากนั้นใส่ข้าวเบือลงไปค่ะ ที่เราตำเรียบร้อยแล้วนะคะใส่แล้วก็คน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 ให้เข้า ใส่ปลาร้าค่ะ ใครชอบต่อนก็ใส่ต่อนนะคะ ใครชอบแบบน้ำนัวเราก็ใส่พอดีและที่สำคัญขาดไม่ได้นะคะทุกคนผงชูรสค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ใส่พริกลอยด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ผัก นะคะทุกคนค่ะ ตามใจชอบเลยจะผักอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่พาชอบผักอันนี้ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรค่ะ แต่ภาคอีสานเรียกว่า ผักขะแยะนะคะ แต่ภาคกลางไม่รู้เรียกอะไรนะคะ จากนั้นเราก็มาชิมค่ะ ให้คุณยายชิมเลยค่ะ
โอ้แซ่บแซ่บ
โอเคค่ะ สรุปว่าผ่านนะคะสำหรับแกงหน่อไม้ของเราสำหรับครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ คุณยายบอกว่าผ่านให้3ผ่านไปเลยนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพาก็ลาไปก่อนนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ หรือว่าสนุกสนุกคลายเครียดนะคะ ก็สามารถติดตามพาได้นะคะ ที่ช่องทางนี้นะคะFacebook นะคะที่ PKD สยามเซอร์วิสไทยแลนด์หรือว่าTikTok CEO พาขวัญ แล้วก็ช่องทาง YouTube ด้วย CEO พาขวัญนะคะ อย่าลืมกดหัวใจกดกระดิ่ง แล้วก็กด Subscribe ไว้เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวสนุกๆนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ